แจ๊ค ธนพลมาเองล่าสุดประกาศเดิมพันด้วยอาชีพนักร้อง หลังบอย ท่าพระจันทร์เปิดศึกเรื่องตัวตัด ต้องบอกเลยนะคะว่ายังเป็นข้อถกเถียงบานปลายนะคะระหว่างคุณบอย ท่าพระจันทร์ค่ะแล้วก็คุณโอ๊ตบางแพนะคะสำหรับเรื่องราวของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำปี 08 นะคะที่มีการถกเถียงกันนะคะว่าแท้หรือว่าเก๊ค่ะก่อนที่ในเวลาต่อมานะคะ5เซียนมีการเห็นตรงกันค่ะว่าพิมพ์ทรงของเหรียญเนี่ยมีลักษณะลึกคมแล้วก็ชัดเจนซึ่งยากต่อการปลอมแปลงจากการถอดพิมพ์และจุดตัดสินสำคัญคือรอยตัดขอบเหรียญค่ะที่ถูกยืนยันนะคะว่าตรงกับเหรียญที่เป็นมาตรฐานค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้หลายคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์กันต่อเนื่องนะคะเมื่อยังมีคนเนี่ยมีความคิดเห็นต่างกันและอีกเรื่องนึงค่ะที่หลายคนพูดถึงแล้วก็จับตากันมาตลอดค่ะก็คือเซียนดังนะคะอย่างคุณแพะสงขลาค่ะหรือว่าเซียนใต้ระดับตำนานนะคะที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นๆเลยและบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่5เซียนมีการออกมาฟันนะคะว่าเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยของบอยท่าพระจันทร์นั้นเนี่ยแท้ด้านคุณแพะสงขลาเองก็มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะถึงเรื่องการสร้างตัวตัดค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยอ่านแล้วต่างคอมเมนต์กันสนั่นค่ะโดยคุณแพะสงขลานะคะมีการออกมาโพสต์ระบุข้อความเรื่องนี้ว่าประมาณ10 ปีก่อนด้วยความที่อยากพิสูจน์และมีความคิดพิเรนเขาว่าตัวตัดสร้างไม่ได้จึงได้ติดต่อน้องที่มีปู่พ่ออามีโรงงานทำพระทั้งตระกูลทำพระเครื่องถามน้องที่สนิทเขาว่าน้องสามารถทำตัวตัดเหรียญขี่คอ09ซึ่งเหมือนกับตัวตัดเลื่อนละเอียดได้หรือเปล่าปรากฏว่าน้องตอบว่าถ้าพี่มีเหรียญตัวอย่างก็สามารถทำได้ครับจึงส่งเหรียญขี่คอ09ไปให้น้องเขาก็ทำส่งมาให้ทำให้มีรอยบากที่5นาฬิกาเหมือนกับตัวตัดขี่คอ09ไอ้แพะเอ้ยมึงเสียเงินค่าทำไปทำไม FC ได้ความรู้แต่มึงเสียตังค์ลงมาให้ดูเล่นๆหากเข้าไปค้นดูในกระทู้เก่าๆหลายปีแล้วเรื่องนี้เคยลงมาให้ดูแล้วนานมากๆขำขันตอนเที่ยงนะครับท่ามกลางแฟนพระเครื่องนะคะที่ออกมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเสียงแตกค่ะก่อนที่เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เดือดกว่าเก่านะคะเมื่อคุณบอยท่าพระจันทร์มีการออกมาโพสต์ข้อความเปิดศึกมีการระบุข้อความว่าแพะแถแถแพะเขามาจากสำนักเดียวกัน 1,000,000%มีหน้าล่ะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็มีการระบุข้อความใต้คอมเมนต์นะคะว่าขอโทษสังคมก็จบแล้วแถไปเรื่อยมาทิ้งระเบิดตัวตัดฮ่าฮ่าใครมีพระแบบที่ผมต้องการตัวตัดที่ผมบอกว่าแท้ขนมาขายได้นะยินดีเสมอก่อนในเวลาต่อมานะคะคุณบอยท่าพระจันทร์ค่ะมีการโพสต์ออกมาขยี้นะคะติดแฮชแท็กว่าแพะแถค่ะเพราะมีการระบุข้อความว่ามีคำพูดจากผู้ใหญ่หลายท่านกล่าวไว้ว่าในวงการพระปลอมนั้นสามัคคีกันมากเพราะต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการหลอกลวงร่วมกันวางแผนต้มตุ๋นคนที่โลภอยากรวยทางลัดและคนที่ขาดความรู้ความเข้าใจในพระเครื่องอย่างแท้จริงในขณะที่วงการพระแท้กลับมักเป็นลักษณะต่างคนต่างขายทำหน้าที่ของตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการพระปลอมโดยคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเราปล่อยผ่านไปก็แล้วกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ต่างๆได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแท้จริงแล้ววงการพระแท้ ไม่ได้เพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้องเสมอไป เพราะเมื่อใดที่มีคนคิดร้ายหรือพยายามทำลายความน่าเชื่อถือของวงการพระ พวกเราก็จะลุกขึ้นมาร่วมกันปกป้องความถูกต้อง เพื่อรักษาศักดิ์ศรีและความบริสุทธิ์ของวงการไว้ในที่สุด สิ่งที่ทำให้วงการพระแท้ยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่เพียงเพราะพระแท้ แต่เพราะคนแท้ที่พร้อมจะร่วมกันปกป้องความจริง และไม่ยอมให้คนหลอกลวงมีที่ยืนในสังคมนี้ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะ อย่างไรก็ตามล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเดือดกว่าเก่านะคะ เมื่อนักร้องดังอย่างคุณแจ๊ค ธนพลค่ะ ล่าสุดประกาศเดิมพันด้วยอาชีพนักร้องนะคะ หลังจากคุณบอย ท่าพระจันทร์เนี่ยมีการออกมาพูดถึงเรื่องราวตัวตัดค่ะ โดยล่าสุดนะคะต้องบอกว่า 17 ตุลาคมค่ะนักร้องดังอย่างคุณแจ๊ค ธนพลนะคะ มีการออกมาเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าโพสต์เดียวแสดงจุดยืนชัดเจนค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณแจ๊ค ธนพลมีการออกมาโพสต์ระบุข้อความว่า ถ้ามึงทำตัวตัดครอบเหรียญได้เหมือนเป๊ะ กูจะเลิกร้องเพลงคนแบกรัก โมเยม้าจริงๆมึงท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันเดือดสนั่นนะคะว่าเซียนพระที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยใช่ไหมครับ FC ครับใจเย็นๆครับท่าน พี่อย่าเลิกร้องนะหนูชอบฟังเพลงนี้ นานๆจะเห็นพี่แจ็คสาดสักที มันแถรายวันโมด้วย แป๊บเดียวขายพระเก๊ลูกเพจสาวกแล้ว เราจะรวยแล้วครับพี่แจ็ค น้องคงเลิกทำโรงงานพระใหม่ไปทำโรงงานพระก๊อปปี้ดีกว่า ปั๊มเหรียญ2เหรียญอยู่ได้เป็นปีท่ามกลางชาวเน็ตที่ยังคอมเมนต์กันสนั่นนะคะขณะที่ฝากฝั่งคุณโอ๊ตบางแพค่ะ ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ มีการระบุข้อความว่าทองบาทละ 60,000 ถ้าอยากให้เป็น 10 ล้านก็แค่เอามาทำเป็นพระแล้วขาย แต่ไม่ใช่จะขายได้ทุกคนนะ ต้องเขาล่ะและล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าฝั่งของด้านเฮียกุ่ย รัชดานะคะ เจ้ากรมพระทองคำค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเดือดออกมาพูดอัดคลิปเดือดนะคะ ตีแสกหน้าฝั่งท่าพระจันทร์ค่ะ ก่อน5เซียนเนี่ยมีการฟันแท้เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ โดยทางด้านเฮียกุ่ย รัชดาเองค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระเครื่องนะคะ ก่อนหน้านี้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดในวงการพระเครื่องนะคะ ถึงกลุ่มบุคคลและก็สมาคมที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบพระเครื่อง ซึ่งเฮียกุ่ยนะคะมีการเชื่อว่ามีการใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไร้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และก็มีเจตนาหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องประเด็นของตัวตัดของเหรียญพระเครื่องค่ะ และการปฏิเสธการสร้างพระทองคำโดยเฮียกุ่ย รัชดาเป็นผู้ชูประเด็นสำคัญในเรื่องนี้นะคะ ในคลิปมีการกล่าวถึงการใช้วิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบความแท้ โดยเฮียกุ่ยเนี่ยมีการยืนยันว่าตนใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถระบุอายุของทองเนี่ยได้อย่างแม่นยำใน 10 นาที ซึ่งสามารถตรวจสอบพระเครื่องได้ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2104 ค่ะ และเฮียกุ่ยเองยังมีการวิจารณ์กลุ่มเซียนพระที่ใช้เพียงกล้อง 10x แล้วก็ขาดความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในการถกเถียงเรื่องของพระเครื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้สาระ และก็มีการกล่าวการหักล้างเรื่องของตัวตัดนะคะ แล้วก็การปั่นราคาค่ะเฮียกุ่ยเนี่ยชัดเจนนะคะ มีการชี้แจงว่าตัวตัดรอยตัดขอบเหรียญหรือว่าแม่พิมพ์ ไม่สามารถนำมาเป็นเกณฑ์ในการยืนยันความแท้ได้ค่ะ เนื่องจากแม่พิมพ์ย่อมมีการสึกหรอแล้วก็คลาดเคลื่อนได้เสมอ และเฮียกุ่ยนะคะมีการกล่าวว่ากลุ่มเซียนพระเนี่ยใช้เรื่องตัวตัดนิยม เพื่อหลอกลวงแฟนพระเครื่องค่ะ โดยใช้เพื่อกดราคาให้ต่ำลงอย่างมากเมื่อรับซื้อ เช่นจากแสนเหลือ 20,000 แต่ว่าจะนำมาอ้างเพื่อปั่นราคาสูงขึ้น เมื่อตนเองเนี่ยเป็นฝ่ายขายเฮียกุ่ยนะคะยังวิพากษ์วิจารณ์ผู้เชี่ยวชาญและนายกสมาคมอย่างรุนแรงนะคะว่า ขาดความรู้ที่แท้จริง รู้แต่เรื่องเครื่องรางของขลัง แต่ขาดความเป็นกลาง เขามองว่าการที่ผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดสนับสนุนข้อมูลผิดๆเนี่ยเป็นเพราะว่าการสมรู้ร่วมคิดเพื่อผลประโยชน์เนื่องจากต้องเช่าพื้นที่จากกลุ่มเซียนพระเหล่านั้น ซึ่งเขามองว่าเป็นองค์กรกำมะลอ หรือว่าสมาคมเหล่านี้ไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะขาดหลักวิทยาศาสตร์ และมีเจตนาหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับข้อมูลนี้เนี่ยเฮียกุ่ย รัชดาจะมีการกล่าวเอาไว้อย่างไรบ้างนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ในสายตาผมว่าเหรียญนั้นเก๊ครับ กับที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใครผมก็ดูตามสายตานะครับเหรียญนั้นเก๊โดยเฉพาะผมมีเครื่องวิทยาศาสตร์ นะครับ ผมสามารถดูได้ตั้งแต่ 1,600x นะครับนี่ผมเอากระไหล่ทองมาขึ้นให้ท่านดู แล้วผมมีเครื่อง fluorescence scan สามารถรู้ว่าทองเก่าทองใหม่ ทำไมคนมีความรู้อย่างพวกนี้ไม่ไปเข้าเครื่องตรวจเช็ค เราจะรู้เลยว่าทองอยู่ในยุคไหน10 นาทีก็จบแล้ว นะไปเถียงกันอยู่อย่างนั้นไร้สาระ ล้วนแล้วแต่ไม่มีความรู้ไม่มีหลัก ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทั้งนั้น ใช้แต่กล้อง 10x ไอ้พวก 10x นี่มัน แหมไม่รู้จะพูดยังไงผมใช้เครื่องมา5 ปีกว่าเกือบ6 ปีพวกมันยังเป็น 10x สมัยก่อนหัวเราะผมแล้วผลที่สุดต้องตาเรียนแบบผมหมดที่ผมเคยบอกว่า ตอนผมซื้อใหม่ๆพวกมาหาว่าผมเอามาส่งเชื้อโรคเหรอว่านู่นนี่อย่างเครื่องนี้ผมบอกไม่เป็นไรอย่าตามผมนะถ้าตามผมผมเรียกลูกหมานะแล้วผมก็บอกว่าเวลานี้ผมเห็นข้างบนลูกหมานี่เยอะเลย ถามว่าพูดไปแล้วเคยอายไหมพวกที่เซียนกำมะลอเนี่ยนะตัวตัดนะครับเอาไว้หลอกคนกับพวกนี้อย่าไปเชื่อนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอก ผมยังโทรศัพท์ไปชม คุณพจน์ ท่าพระจันทร์ เขาพยายามวางตัวเป็นกลางก็ไม่เข้าข้างใครออกข้างใครคือแต่ท่านก็มาพูดเผลอปากพูดออกมาคำว่า ทองคำอ่ะมันไม่สามารถดูตัวตัดได้หรอก แต่ตรงกันข้ามกับพวกโน้น ทั้งกลุ่มมันอยู่ที่เดียวกันมันจะไปพูดแล้วร่วมช่วยกัน หลอกชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกว่าเป็นตัวนี้ ผมจะบอกคุณให้เลยนะ เนี่ยเขาขนาดตัดมา3 ตัว ตัดพร้อมกัน ส่งมาให้ดูมันยังไม่เหมือนเลยแล้วคุณจะไปไงมีดหั่นหมูผมจะเปลือยอยู่ตลอดว่ามีดหั่นหมูยังทู่เลยถ้าหั่นหมูบ่อยๆยังทู่เลยอย่าพูดถึงว่าเหล็กตัดเหล็กมันจะไม่สึกไม่หลอไม่อะไรพวกนี้มันอุปโลกทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงชมคุณพจน์ว่า คุณยังเป็นน้ำใสผมขอชมเชยนะครับว่าคุณยังเป็นน้ำใส คำว่าน้ำใสคือสะอาดไม่ร่วมโสโครกกับกลุ่มนี้นะครับแล้วผมจะพูดถึงในทีวีนะครับ สัมภาษณ์ชอช้าง สัมภาษณ์คุณชัยนฤทธิ์นะครับ พูดไม่เต็มปากต้องรีบวางหูเพราะเขาก็ไม่รู้เรื่อง ประวัติศาสตร์ ถึงจะคนทำหนังสือก็จริงแต่ก็จริงมั่งเก๊มั่ง บางอัน เป็นการใส่เอาเองนะครับเพราะฉะนั้นเขารีบวางหูลงไปแต่ที่น่าเกลียดที่สุดก็คือนายกสมาคม ผมดูตัวตัดที่ตังตัวตัดน่าจะเป็นของแท้ตัว พอเสร็จแล้วรีบวางหูปิดเครื่อง เพราะว่าจริงๆแล้ว ที่เขาออกมาพูดด้วยความจำใจนะครับเพราะพวกนี้ก็คือเช่าที่เขาอยู่ ถ้าเขาไม่พูดอย่างนั้น แล้วคนจะเช่าที่เขาไหมล่ะ นั่นอันหนึ่งอันที่สอง ตัวนายกสมาคมเล่นเครื่องรางของขลังพระเครื่องเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะนั้นเขาก็ต้องแห่ตามเขาไปพูดคำนั้นทำไมถึงต้องรีบวางหูล่ะถ้าเราปิดโทรศัพท์เพราะถ้าคุณถามเรื่องพระเขาตอบคุณไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง เพราะเขาไม่เป็นเขาเป็นเฉพาะเครื่องรางของขลังเท่านั้น เพราะนั้นถ้าที่ถามคุณหนุ่มถามบางทีถามไม่ถูกจุด นะไอคนที่สังคมที่รู้เรื่องนี้มีมากมายแต่คุณไม่ติดต่อคุณไปติดต่ออยู่ในที่เดียวกันหมด อยู่ในสมาคมเขาทั้งนั้น แล้วผมถามคุณหน่อยสิความเป็นกลางอยู่ตรงไหน ทุกคนก็ต้องเข้าข้างเขาเพราะต้องหากินด้วยกันแล้วเขาก็ใช้จุดนี้ทำจนทุกคนได้เงินได้ทองใช้เพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนนั้นไม่จริงนี่คือของโรงงานต่างๆทุกโรงงานก็ยืนยันว่าไม่สามารถดูตัวตัดได้ เพราะบางครั้งตัวตัดเนี่ยมันก็มีชำรุดมีอะไรแล้วปั๊มไปเดี๋ยวก็มีเพี้ยนไม่มีคำว่าตรงเป๊ะหรอกทุกอันเพราะฉะนั้นจะมาตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมก็จะพูดให้ท่านฟังอยู่ว่าทำไมเขาถึงตั้ง ตรงนี้ขึ้นมาทั้งองค์กร ว่าต้องดู ตัวตัด ซึ่งโรงงานผู้ผลิต ยืนยันว่าตัวตัดดูไม่ได้ แต่ผมรู้แล้วว่าทำไมต้องดูตัวตัด ตัวตัดไว้หลอกลวง แฟนๆพระเครื่องที่ขึ้นไป คุณเอาไปขายเขา สมมติว่าคุณมีเหรียญแล้วคุณเอาไปขายเขา เขาดูเสร็จอ้าวปรากฏว่าพระคุณเป็นพระแท้ คุณจะขายเท่าไหร่สมมติว่าคุณจะขาย100,000สมมตินะครับถ้าคุณจะขาย100,000เขาจะบอกว่า ของคุณเนี่ยขอบตัวตัดไม่ใช่ตัวตัดนิยม นะครับไม่ใช่ตัวตัดนิยม เพราะฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของพระใจก็หายไปครึ่งหนึ่งไอ้ที่จะขาย100,000ก็เหลือ50,000พอเขาสวดอีกสักหน่อยหนึ่งบอกของคุณนี่เป็นตัวที่เขาไม่นิยมเลย นะตัวบ๊วยสด แต่ผมก็ซื้อแต่ซื้อในราคาถูกจาก100,000อาจจะซื้อเหลือ20,000นี่คือความเลวร้ายของคำว่าตัวตัด ขณะเดียวกัน เขาจะซื้อคุณถ้าสมมติว่าคุณจะไปซื้อเขา ตรงข้ามกลับมาแต่กี้คุณไปขายเขาตอนนี้คุณจะไปซื้อเขา เขาจะบอกเลยตัวที่เขาหยิบอยู่ที่มือ ว่าขอทั่วไปนี้ถ้าไม่ใช่ตัดนิยม ก็จะราคาเท่านี้ตัวที่องค์ที่คุณดูอยู่นั่นน่ะเป็นตัวตัดนิยมละตัดนิยมที่เขานิยมมากที่สุด จาก50,000ก็ขึ้นไปเป็น100,000เพราะนิยมคุณก็ต้องยอมรับได้นี่คือวิธีหากินของพวกมันเพราะฉะนั้นที่ตัวบอใบไม้ก็ยอมรับอยู่ว่า 7-8 ปีก่อนเขาเคยเห็น จากอาเฮียคนหนึ่งที่ถือผ้ามาขายนั่นแหละคือผมเขาก็ คือผมที่ถือไปถ้าผมไม่ถือไปพวกมันยังบอกว่า ทองไม่มีพอหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นผมด่าเสร็จ มันก็เลยสวดว่าพระทองคำไม่มีการสร้าง เพื่อบล็อกผม เมื่อรู้ว่าผมมีพระทองคำเยอะก็บล็อกผม นะทั้งสมาคมทั้งหมดทั้งกรรมสมาคมกรรมลอนี้ ก็บอกผมว่าคงกระจายไปทั่วว่า พระทองคำไม่มีการสร้าง แล้วทุกวันนี้พวกคุณตามผมเล่นทองคำนี้หมาหรือเปล่า พระทองคำมีการสร้างมาตลอดเวลาเป็นพันปีก็มีการสร้างไม่ใช่ไม่มีนี่คือหลวงหน่วย ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทิมตั้งแต่ เป็นสามเณรจนอาจารย์ทิม เสียที่โรงพยาบาลกลาง เขาอยู่ตลอดเวลา นะครับรวมกับพี่ชายของอาจารย์ทิมอยู่ในห้อง คืนที่เสีย ก็มีการสั่งเสียมอบ สมบัติที่ของอาจารย์ทิม ยกให้ หลวงหน่วยนะครับหลวงหน่วยเล่าให้ผมฟังว่า ทองคำ ที่น้อยคนรู้ว่าไม่มีการสร้าง เพราะว่า ทองคำนี้ คือคนอยากได้ พระทองคำต้องเอาทองมา เพราะที่วัดยากจนขนาดนี้จะไปซื้อทองที่ไหนมาทำให้ใคร เช่ามันเป็นไปไม่ได้ฮะเราดูสามารถ เราดูจากอย่างนี้ฮะ วัดสมัยนั้นมีประตู2 บานเพียง2 บานเท่านี้ ยากจนจะไปอะไรจะไปเอาที่ไหนเอาเงินที่ไหน มาสร้างเอาซื้อทองคำมาสร้าง เพราะฉะนั้นคุณอยากได้ทองคำ พระทองคำ คุณต้องเอาทองมาให้เขา แล้ว แต่ละคนที่เขียนเอาทองมาก็ต้องส่งไปที่โรงงานจะหลอมจะอะไรก็โรงงานแล้วแต่ว่าเขาไปทำ นะครับเพราะฉะนั้น พอได้มาได้พระมาก็ยังไม่ถึงเวลาปลุกเสก ก็จะพระก็ต่างคนต่างไปเก็บ นะครับพอถึงวันพิธีปลุกเสก ต่างคนต่างก็เอามา ต่างกะที่เอามานี้ ทองคำนี้ห่อผ้า ห่อกระดาษใส่กล่องใส่ถุงใส่อะไรมาทุกอย่างแล้วแต่คนที่จะปกปิดพระของตัวเอง แล้วก็ เสร็จแล้วไปไว้อยู่บนโต๊ะพิธี พอทำพิธีเสร็จก็ต่างคนต่างมารับของของเขาคืนไป เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครได้เห็นว่าพระทองคำ จริงๆอยู่ในพิธีปลุกเสกละเอามาหมดออกมานะครับแต่เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างเอามาก็มีรู้กันอยู่ในกลุ่ม สร้าง กับพวกกรรมการวัดหรืออะไรที่รู้กัน แล้วคนนอกทั่วไปจะไม่มีใครรู้ ไม่มีทองนี้ถึงปีสุดท้ายก็คือปีที่ เหรียญเลื่อน
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะแล้วก็แฟนพระเครื่องค่ะที่ยังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับเรื่องราวของคุณบอยท่าพระจันทร์นะคะเซียนแพะหรือว่าคุณโอ๊ตบางแพเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องราวเนี่ยจะมีบทสรุปลงอย่างไรนะคะเรื่องราวจะยุติลงเพียงเท่านี้หรือไม่หรือจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวออกมา take action อย่างไรบ้างนะคะรอติดตามชมได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ